โครงการสร้างฝายหลวงเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช ณ บ้านแม่กะสี หมู่ที่ 9 ตำบลแม่เปิน อำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์ หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง กองทัพภาคที่ 3
หากว่าหัวใจเธอเอาแต่คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ปล่อยให้หัวใจไปทำอะไรที่คิดดูปล่อยให้หัวใจไปทำอะไร
ความเป็นมาของโครงการ ตามที่กองทัพภาคที่ 3 ได้จัดทำโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้น เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกสาธารณะของคนในสังคม โดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการบวร บ้าน วัด โรงเรียน แนวทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ 9 ข้อ และค่านิยมหลัก 12 ประการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ชุดปฏิบัติการมวลชนอำเภอแม่เปิน ได้เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยร้อยโทสุทธา ตระกูลพันธ์ สัสดีอำเภอแม่เปิน เป็นหัวหน้าชุด ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่าต้องการสร้างฝาย จึงรายงานผู้บังคับบัญชา และเรียนเชิญอาจารย์เพทาย ปทุมทอง มาเป็นผู้อำนวยการก่อสร้าง เมื่อทุกภาคส่วนมีความพร้อม จึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้าง
ทุกนาทีของเธอ จะมีเราตลอดไป ต่อจากวันนี้ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ต่อจากวันนี้จะเจออะไรที่ท้าทายบอกกับหัวใจ
วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. เพื่อชะลอน้ำ กักเก็บรักษาน้ำไว้ใช้ในการเกษตร และประโยชน์อื่น ๆ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อเสริมสร้างการทำคุณความดี รู้รัก สามัคคีในชุมชน 4. เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอต่อให้ความฝัน ตรงนั้นมากมายสักเท่าไร ก็พร้อมที่จะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอเริ่มจากวันนี้ ทุกนาทีของเธอ จะมี
ระยะเวลาดำเนินโครงการ ไตรมาสที่ 1 ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2557
จะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอต่อให้ความฝัน ตรงนั้นมากมายสักเท่าไร โอ้ ก็พร้อมที่จะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอเริ่มจากวันนี้ ทุกนาทีของเธอ จะมีกันตลอดไป สิ่งที่เธอฝันมันคงจะดูว่าแสนไกล สิ่งที่เธอฝันมันคงจะดู
งบประมาณ 1. จากการสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. บูรณาการจากงบประมาณของทางราชการจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆ
อะไรที่คิดดูปล่อยให้หัวใจไปทำอะไรให้ได้รู้กับสิ่งที่ทุกวันเธอเคยคิดอยู่ว่าคงทำไม่ได้ ให้ทุกแรงบันดาลใจจากความฝันนำพาไปสู่ความจริงที่
สรุปผลการดำเนินงาน 1. ข้าราชการทุกภาคส่วน นักเรียน และประชาชนชาวอำเภอแม่เปิน มีความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบัน พร้อมใจกันทำคุณความดีเพื่อสังคม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. ได้ร่วมมือกันสร้างความเข้มแข็งในชุมชน จึงทำให้การสร้างฝายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง 3. ฝายหลวงชะลอน้ำ และกักเก็บรักษาน้ำ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
ทุกนาทีของเธอ จะมีเราตลอดไป ต่อจากวันนี้ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ต่อจากวันนี้จะเจออะไรที่ท้าทายบอกกับหัวใจของเธอข้างในจะมีเราเรื่อยไป ให้ทุกแรงบันดาลใจจากความฝันนำพาไปสู่ความจริงที่ตรงนั้นแม้ว่าต้องเหนื่อยบนทางแห่งความฝันอยากให้เธอนั้น ไม่ต้องกลัวเพราะฉันจะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอต่อให้ความฝัน ตรงนั้นมากมายสักเท่าไร ก็พร้อมที่จะอยู่
ฝายศรัทธาของประชาชน
เคียงข้างเธอ
ฝายต้นแบบ
พร้อมทำทุกอย่าง
และฝายแห่งแรกในภาคเหนือตอนล่าง
เพียงเพื่อเธอเริ่มจากวันนี้
ขอขอบคุณ
ทุกนาทีของเธอ จะมีเราตลอดไป ก็เพราะฉันจะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอต่อให้ความฝัน ตรงนั้นมากมายสักเท่าไร ก็พร้อมที่จะอยู่ เคียงข้างเธอพร้อมทำทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอเริ่มจากวันนี้ ทุกนาทีของเธอ จะมีกันตลอดไป สิ่งที่เธอฝันมันคงจะดูว่าแสนไกล สิ่งที่เธอฝันมันคงจะดูไม่ง่ายได้หากว่าหัวใจเธอเอาแต่คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ปล่อยให้หัวใจไปทำ